เนี่ยค่ะของที่นุ้ยซื้อมาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานวันหยุด วันนี้วันหยุดนะคะ ก็ไปช้อปปิ้งกันมา ว่าจะรีวิวนะคะ แล้วก็เอาคลิปเนี่ยไปลงในเพจ Facebook ของนุ้ยนะคะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ เพราะว่าในเฟซอันนั้นอะในเพจนั้นนะนะคะ นุ้ยก็เอาไว้รีวิวการใช้ชีวิตที่อเมริกาเนาะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูใน Facebook ในเพจของนุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคน Nui Davis นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนคุยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของนุ้ยวันอังคารนะคะปกติวันหยุดของนุ้ยนะคะ ก็จะเป็นวันจันทร์อังคารนะคะ แล้ววันพุธถึงวันอาทิตย์คือวันทำงานทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์ที่สปานะคะ วันนี้วันหยุดก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ชิลๆนะคะ เมื่อวานเนี่ยวันจันทร์ก็ออกไปซื้อของ แล้วก็เเขาเรียกว่าอะไรอะซื้อของเข้าบ้านเนาะซื้ออาหารแล้วก็ไปช้อปปิ้งของบางส่วนนะคะ เดี๋ยวนุ้ยก็จะทำรีวิวนะคะของกองอยู่ตรงนั้นนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนละไม่ได้จัดนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ ลง YouTube ก็คือเป็นช่องนี้ของนุ้ยเนาะแล้วก็นุ้ยเนี่ยก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะคะใน Facebook เนาะเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งกลับมาทำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ทำตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อ่ะทุกคนแล้วปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็จะกลับเอามาปัดฝุ่นทำใหม่ ช่อง YouTube ของนุ้ยนะคะ ก็ยังลงคลิปอยู่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่อเมริกานะคะ ของใน Facebook <laughs> ลิ้นพันกัน โอ้ยงงลิ้น เอ่อถ้าเป็นใน Facebook นะคะ ก็จะเป็นเพจนะคะ ชื่อว่า Nui Davis นะคะ Life in ยู เอส เอ นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพิมพ์นะคะ พิมพ์แล้วก็ ลงไว้ในคอมเมนต์ของนุ้ยเป็นคอมเมนต์แรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปัก pin ไว้ให้ คนที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากจะติดตามในเพจ Facebook นะคะ ก็พิมพ์ตามที่นุ้ยบอกได้เลยนะคะ จะลงไว้ในคอมเมนต์อันแรกนะคะ ใครสนใจก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ เพราะบางทีเนี่ยนุ้ยก็จะลงเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ การทำงานที่สปาของนุ้ยก็จะเป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตที่อเมริกาของนุ้ยเนาะ อยู่นี่มาก็ เก้า ปี ปีหน้าก็ สิบ ปีเนาะ เอาตรงๆทุกคน <laughs> ภาษาอังกฤษของนุ้ยก็ยังแบบ ภาษาอังกฤษสำเนียงเนี่ยภาษามันมันไม่ได้แบบเป็นเหมือนเจ้าของภาษานะ นุ้ยก็ยังเป็นสำเนียงออกแบบว่าเป็นคนไทยเนาะ เวลาพูดภาษาอังกฤษอ่ะ ก็ยังไม่ expert นะคะ ก็ยังแบบยัง สื่อสารได้ฟังออกนะคะ บางทีเนี่ยบางคนเขาฟังนุ้ยไม่เข้าใจ นุ้ยก็พยายามใช้เขาเรียกว่าอะไรอธิบายนะคะ เปลี่ยน word นะคะ หรือว่าเปลี่ยนคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ย ถ้าเขาฟังไม่เข้าใจก็พยายามหาคำศัพท์คำอื่นมาอธิบายให้เขาเข้าใจ ยิ่งนุ้ยทำงานที่สปานะคะ บางคนเขาก็ชวนคุย แต่ว่าบางทีนะคะ นุ้ยเนี่ยชอบการทำงานแบบว่าให้ลูกค้าเนี่ย relax นะคะ ผ่อนคลายนะคะ แต่บางคนเนี่ยการผ่อนคลายของเขาก็คือการพูด การพูดการระบายออกมานะคะ เราก็รับฟังนะคะ บางทีก็ไม่ออกความคิดเห็นก็ก็เหมือนว่าตอบรับว่าเราฟังเขาอยู่ แต่ก็ อืมถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไม่แสดงความคิดเห็นเนาะแต่นุ้ยชอบให้ลูกค้าผ่อนคลายแล้วก็หลับไปบนบนเตียงนวดของนุ้ยดีกว่าเนาะเพราะว่าบางทีนุ้ยใช้สมาธิในการทำงานนะ ก็ชอบให้ลูกค้าหลับไปเลยนะคะ บางคนเขาก็ขึ้นไปบนเตียงนวดของเราเนี่ยไม่ถึงห้านาทีก็หลับนะ ทุกคนหลับได้ยินเสียงเสียงกรนลูกค้าเนี่ยเราก็เหมือนว่าเออ <laughs> เป็นเสียงกล่อมเนาะก็ครบหนึ่งชั่วโมงก็ผ่านไปเร็วมากเวลาทำงานนะคะ แต่บางคนเขาจะชวนคุยเราก็ไม่มีสมาธินะ แต่ก็ต้องรับฟังนะคะเอ่อถ้าเราไม่โต้ตอบหรือว่าไม่ค่อยคุยเนี่ยเขาก็จะเงียบไปเองแล้วเขาก็จะหลับนะคะ บางคนเขาก็จะชวนคุยตลอดชั่วโมงก็แล้วแต่คนนะบางบางทีก็ไม่ไม่เป็นการรบกวน therapist นะคะ therapist บางคนเขาก็ชอบฟังนะคะ ชอบคุยแต่ว่าสำหรับนุ้ยเนี่ยนุ้ยชอบเอ่อใช้สมาธิในการทำงานมากกว่าเนาะก็ประมาณนี้อ่าถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะ แล้ววันนี้เนี่ยทำอะไรนะคะ เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าสามีออกไปข้างนอกนะคะ ออกไปออกกำลังกายเนาะแกชอบเดินรอบๆหมู่บ้านนะคะ แต่ว่านุ้ยเนี่ยถ้าเป็นช่วงวันหยุดเนี่ยนุ้ยก็จะอยากพักผ่อนนะ ก็ไม่อยากไม่อยากแบบออกกำลังกายทุกคนบางบางทีมันไม่มีแบบแรงจูงใจเนาะเวลานุ้ยทำงานเนี่ยคือมันเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยจริงๆ บางคนนึกภาพไม่ออกก็งานนวด therapist นะคะ นักนวดบำบัดเนี่ยบางทีเหนื่อยเหนื่อยนะคะ คนทำงานนี้จะจะรู้ดี เพราะว่าบางทียืนตลอดหนึ่งชั่วโมงได้นั่งบ้างบางครั้งนะคะ แต่ว่าก็นั่งไม่เยอะก็ต้องยืนอีกแล้วนะคะ เวลานวดเนี่ยนุ้ยชอบยืนนวดมากกว่า แต่บางท่านนะคะ therapist บางคนเนี่ยเขาต้องทำงานยาวนะคะ ยาวก็คือในที่นี้เนี่ยก็คือทำงานน่าจะตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นก็มีนะ แต่ว่าเขาทำงานแค่สี่วันต่อชั่วโมง หรือว่าสามวันต่อชั่วโมง เออสามวันต่อสัปดาห์ หรือว่าสี่วันต่อสัปดาห์ เออ พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนุ้ยเองเนี่ยนุ้ยทำแค่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อหนึ่งวัน ก็ยืนนะคะ ยืนทำงานบางทีเนี่ยปวดเท้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอาจจะไปร้านรองเท้าไปหารองเท้าใหม่ เพราะว่านุ้ยมีรองเท้าทำงานตอนนี้เนี่ยแค่สองคู่นะคะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันใส่คู่นี้วันนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นอีกคู่หนึ่งเพราะว่าบางทีใส่รองเท้านะคะ แล้วตัวนุ้ยเนี่ยสังเกตตัวเองนะคะ รองเท้าใส่บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรพื้นรองเท้ามันมันเหมือนว่ามันสึกไม่เท่ากัน มันจะคล้ายๆต้องดูที่ส้นรองเท้านะ มันจะเอ็นนะ บางทีใส่รองเท้านะคะ ก็ต้องสลับสับเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าบางทีรองเท้าส้นคู่นี้มันสึกแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นคู่ใหม่นะ เพราะว่าเท้านุ้ยเนี่ยมันเป็นแบบกระดูกของนุ้ยอะที่เท้าอะตรงนิ้วโป้งอะเออเขาเขาเรียกว่าบันเนียนนะคะ มันโปนมันปูดออกมา บางทีมันปวดนะคะ ยิ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยปวดเท้ามากเออก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปหารองเท้าคู่ใหม่นะคะ เล็งๆยี่ห้อฮูก้าฮูก้าเพื่อนๆเคยได้ยินไหม ก็เป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมมากสำหรับนักวิ่งนะคะ หรือว่าพวกที่ใช้ออกกำลังกายนะยี่ห้อฮูก้านะคะ เดี๋ยวนี้จะไปดู เพราะว่าใกล้ๆบ้านก็จะมีที่หนึ่งมันจะมีอยู่ที่ใกล้ๆที่สปานะคะ ขับไปไม่ไกล เดี๋ยวจะไปดูรองเท้า แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ แต่ว่าตัวนุ้ยเนี่ยนุ้ยใช้รองเท้าสลับสับเปลี่ยนกันก็คิดว่าน่าจะใช้ได้สักระยะเลย ถ้าซื้อรองเท้าคู่นี้มาเพิ่มก็จะมีทั้งหมดสามคู่ในการใส่รองเท้าไปทำงานนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันเนาะก็ประมาณนี้ทุกคน หลักๆวันหยุดก็ไปช้อปปิ้งทุกคนไปซื้อของเข้าบ้าน สามีชอบขับรถนะคะ แล้วก็ตะเวนดูขับรถเที่ยวนั่นเองสองคนนะคะสองคนตายายไม่มีลูกเนาะก็ใช้ชีวิตกันเรียบง่ายนะคะ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านทำกับข้าวกินกินทั้งวันนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละ เล่น YouTube มั่งดู Facebook มั่งนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ ประมาณนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วง summer แล้วร้อนร้อนมากๆนะคะ แล้วอากาศที่จอร์เจียที่เมืองที่หนุยอยู่นะ บอกก่อนเลยว่างงมากทุกคนบางทีแดดออกเปรี้ยงเลยอ้าวหนุยขับรถไปทำงานใช่ไหมก็เอารถเนี่ยไปจอดใต้ร่มไม้ เหมือนว่าสงสารรถตากแดดเนาะก็พยายามขับขับรถเนี่ยไปหาที่จอดที่แบบประมาณมีร่มนะคะ มีเฉดนะคะ ก็ใต้ต้นไม้จอดไป สักพักทำงานได้ไม่ถึงสองชั่วโมง เอ้า พายุเข้าดูในมือถือในแอปเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าพายุมันจะเข้าบางทีในแอปมันก็ไม่ไม่ตรงเสมอไปนะ มันมันก็ไม่ได้บอกว่าพายุจะเข้าอ้าวโอ้โห ฝนกระหน่ำตกนะคะ แล้ว <laughs> เอารถไปจอดใต้ร่มไม้เพื่องงตัวเองมากแล้วฝนมันก็ตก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 นะคะ เออ งงกับอากาศที่จอร์เจียนะ ที่รัฐจอร์เจียเนี่ยโอ้โหอากาศแปรปรวนมากทุกคน แดดเปรี้ยงๆเอาสักพักฝนตก ตากตากผ้าห่มตากหมอนไว้เนี่ยสามีเก็บให้นุ้ยแทบไม่ทันนะคะ วันนั้นสามีบอกว่า เออนุ้ยตากหมอนไว้แล้วดูฟ้าดูฝนแล้วไม่น่าเหมือนจะฝนจะตกอ่ะเออสามีบอกว่าเนี่ยเก็บหมอนที่นุ้ยตากแทบไม่ทันเลยเออต้องรีบเอาเข้าบ้านแต่ก็โดนฝนแล้วก็สามีก็เอาไปเข้าตู้อบนะคะ ช่องอบอะนะให้มันแบบว่า มันแห้งนะเออไม่งั้นก็นอนทั้งแบบหมอนชื้นๆนั่นแหละ เออโชคดีที่แบบสามีอยู่บ้านไงสามี retire แล้วก็อยู่บ้านนะเฝ้าบ้านไปนุ้ยก็ออกไปทำงานนะนุ้ยเป็นคนชอบแบบว่าเอาพวกหมอนเอาผ้าห่มไปตากแดดเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย จำจำได้นะคะเพราะตอนที่อยู่บ้านสมัยเด็กๆนะแม่ แม่ชอบเอาหมอนเอาผ้าห่มไปตากแดด เวลาที่แม่ไม่ได้ขายของใช่ไหมแม่อยู่บ้าน แม่ก็ชอบทำงานบ้าน แม่ก็จะเอาหมอนเนี่ยไปตากแดดแล้วก็เอาไม้ทุบๆๆๆนะคะ ให้มันแบบฝุ่นมันกระจายให้มันฟุ้งแล้วก็ให้แดดฆ่าเชื้อนะ กลิ่นหมอน กลิ่นผ้าห่มเนี่ย เวลาโดนแดดแล้วมันหอมนอนหลับสบายเนาะ ประมาณนี้ทุกคนวันหยุดก็ชิลๆนะคะ ชีวิตนุ้ยกับสามีก็เรียบง่ายนะคะ ประมาณนี้ทุกคน เออวันนี้ก็หลักๆเลยก็อยากจะมาบอกข่าวว่าแหละว่าในเพจ Facebook ของนุ้ยเนี่ยก็กลับมาเปิดกลับมาลงคลิปกลับมาแชร์ข้อมูลประสบการณ์การใช้ชีวิตต่างแดนแล้วนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะคะ สนใจอยากเข้าไปพูดคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปของนุ้ยหรือว่าเข้าไปดูว่านุ้ยมันใช้ชีวิตยังไงนะที่อเมริกานะคะ ก็ลองเข้าไปดูได้ในเพจ Facebook ของนุ้ยนะคะ กดติดตามก็ได้นะคะ หรือว่าพูดคุยคอมเมนต์ก็ได้ หรือว่าจะดูเฉยๆก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ อันนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการโพสต์ลงคลิปเอาไว้ เพราะว่านุ้ยก็คิดไว้ว่าในอนาคตนะคะก็ยังเก็บเป็นแบบ memory เอาไว้ได้นะคะ เพราะว่าบางทีลงใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยนุ้ยก็เกรงใจเพื่อนๆนะคะ ที่ที่ในใน Facebook นุ้ยเนาะเพื่อนก็มีไม่เยอะหรอกประมาณร้อยกว่าคน ก็เลยว่าเออ เปิดเพจเป็นกิจลักษณะก็ดีนะคะ จะได้ไม่ไปรบกวน อันไหนเราอยากแชร์ลิงก์ในเพจเราไปในเพจเออใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยเราก็ทำได้เนาะแต่ว่าแยกแยก แยกแต่ละอันไปเลยว่าอันไหนส่วนตัวหรือว่าอันไหนของแบบว่าเอาไว้แชร์ชีวิตประสบการณ์การทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตที่อเมริกาก็ เอาไปใส่ไว้ในเพจดีกว่าเนาะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะเออวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวไปก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นาทีละ ไว้เจอกับนุ้ยใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้นุ้ยขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย